ต่อนะคะ ข้อ ห้าสิบ ถึง หกสิบสี่ นะคะ ข้อ ห้าสิบ บอกว่า x เป็นสมาชิกของนะคะ ตัว set ฝั่งนี้มีสมาชิกอยู่ สอง ตัวนะคะ คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ซึ่งไม่ซ้ำกับตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นข้อ ห้าสิบเอ็ด ผิดนะคะอ๋อข้อ ห้าสิบ ดีไม่ได้ดูนะคะ ข้อ ห้าสิบ เขาบอก A union B A union B ถ้าเราเขียนเป็นแผนภาพนะคะ A union B ก็คือเอาทั้ง A ทั้ง B ก็คือแรงเงาหมดเลย A union กับ B ลบ A ก็คือเรามี A B B ลบ A คือตัวนี้ อันนี้ B นะคะ A ก็คือตัวนี้ รวมกันก็คือสองอันนี้เท่ากัน ข้อ ห้าสิบ ถูก ข้อ ห้าสิบเอ็ด ผิด ข้อ ห้าสิบสอง ก็ผิดนะคะ ดูจากตัวนี้ ตัวนี้นะคะ กับตัวนี้เป็นคนละตัวกันนะคะ ผิด set ว่างเป็นสมาชิกของ A ข้อนี้ผิดนะคะ set ว่างเป็นสมาชิกข้อนี้ถูกนะคะ เรามีกฎว่าอะไร กฎว่า set ว่างเป็นสับ set ของทุก set และเป็นสมาชิกของทุก P นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ ห้าสิบสี่ ถูก ข้อ ห้าสิบห้า ผิดนะคะ ข้อ ห้าสิบห้า ผิด เพราะว่าเราบอกเป็นสมาชิกถูก เมื่อใส่วงเล็บ ถ้าจะให้ถูกตรงนี้ต้องเป็นสับ set ถึงจะถูกนะคะ A เป็นสมาชิกตัวนี้ อ่า กับตัวนี้ตัวเดียวกัน ข้อ ห้าสิบหก ถูก ข้อ ห้าสิบเจ็ด set ว่างเป็นสมาชิกของ set ว่าง ข้อ ห้าสิบเจ็ด ผิดนะคะ set ว่างเป็นสมาชิกของตัวนี้ อ่า นะคะ อันนี้ถูกนะคะ อันนี้ถูกนะ แต่อันนี้ตัวนี้ข้อ ห้าสิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบเจ็ด ความหมายของมันคือ set ว่างเป็นสมาชิกของ ซึ่งตัวนี้นะคะ ผิดนะคะ เอ่อ ข้อ ห้าสิบแปด ก็ผิด ข้อ ห้าสิบแปด ก็ผิด เพราะอันนี้อัน set ฝั่งขวามือนะคะ สมาชิกของเขาคือตัวนี้ อันนี้คือตัวนี้คนละตัวกันนะคะ A เป็นสมาชิกของ พี เอ นะคะ มีกฎบอกว่า A และ สับเซตทั้งหมดของ A เป็นสมาชิกของ พี เอ เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้บอก A เป็นสมาชิกของ พี เอ ถูกนะคะ ข้อ หกสิบ ผิด มีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะคะ กฎบอกว่าถ้า x อ่ะ ขอเปลี่ยนสี ถ้า x เป็นสมาชิกของ A ใดๆ เมื่อเอา x มาเข้าวงเล็บ ก็จะกลายเป็นสับเซตของ A นะคะ อันนี้เป็นกฎ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้จึงผิด เอา A ตัวนี้มาเข้าวงเล็บ ถ้าจะให้ถูกต้องเปลี่ยนเป็นสับเซตก็จะถูก เซตว่างเป็นสมาชิกของ P เซตว่างนะคะ เอ่อ P ของเซตว่าง หน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่า เพราะฉะนั้นสมาชิกของมันคือตัวนี้ ตัวเดียวกับตัวนี้นะคะ ตัวเดียวกับตัวนี้ อ่า อืม เดี๋ยวนะคะ ตัวเดียวกับตัวนี้ ถูกต้องนะคะ เซตว่างเป็นสมาชิกของ P เซตว่างนะคะ ตัวเดียวกัน ข้อ หกสิบสอง อันนี้เป็นสมาชิกของ P เซตว่าง ข้อนี้ผิด ถ้าต้องการให้เป็นถูกนะคะ เปลี่ยนตัวนี้เป็นสับเซตปุ๊บ จะถูกนะคะ สาม เป็นสมาชิกของตัวนี้ ตัวฝั่งขวามือมีสมาชิกสองตัว คือเลขสองกับวงเล็บสาม สี่ ไม่ตรงกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิด ข้อ หกสิบสี่ บอกว่า ห้า เป็นสมาชิกของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มคู่บวกนะคะ อันเนี้ยขอขยายนิดหนึ่ง จำนวนเต็มคู่บวกก็จะเริ่มที่ สอง สี่ หก อย่างนี้เรียกว่า set อนันต์ นะคะ ทีนี้ห้าอยู่ในนี้ไหมห้าไม่อยู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิด โอเคนะคะ เราทำเสร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ขอทวนกฎของ set นิดหนึ่งนะคะ กฎของ set ข้อหนึ่งนะคะ set ว่าง เป็น สับ set ของทุก set และเป็นสมาชิกของทุก P ข้อสองนะคะ A และสับ set ทั้งหมดของ A เป็นสมาชิกของ พี เอ เสมอนะ ข้อสาม ข้อสามบอก P ของ set ว่าง เท่ากับตัวนี้ ข้อสี่ ถ้า x เป็นสมาชิกของ A ใดๆ เอา x เข้าวงเล็บจะกลายเป็นสับ set ของ A นะคะ แล้วก็มีกฎการคูณเข้าอะไรอีกหลายอย่างนะคะ กฎการคูณเข้ากฎการสลับที่นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน A union B เท่ากับ B union A A intersect B เท่ากับ B intersect A นะคะ A ลบ B ไม่เท่ากับ B ลบ A นะคะ แล้วก็กฎการคูณเข้าอย่างเช่น A union กับ B intersect C มันจะเท่ากับ A Intersect เอ่อขอโทษค่ะ มันจะเท่ากับ A union B นะคะ A union C ขั้นด้วยเครื่องหมาย intersect ตัวนี้ โอเคนะคะ ก็เป็นการคูณเข้า แล้วก็มีกฎอื่นๆ อย่างเช่นที่ต้องจำได้แม่นๆนะคะ จะทำให้ทำได้ง่ายขึ้นเยอะก็คือ A intersect B prime เท่ากับ A ลบ B A ลบ B prime เท่ากับ A intersect B A prime ลบ B prime เท่ากับ B ลบ A อันนี้ก็เป็นอีก set หนึ่งที่ควรจะจำได้นะคะ เพื่อเวลาไปทำข้อสอบหรืออะไรจะได้ง่ายนะคะ โอเค เราครบ หกสิบสี่ ข้อแล้วกลับไปทบทวนนะคะ โชคดีค่ะ